อ่าเปิดมาอีกแล้วนะครับผม <laughs> โอเคครับ ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมแต่อยู่ผมในการโอเคนะครับกับเกม Dark Deception นะฮะ ใน episode ที่สองของเราแล้วนะครับ มามาต่อเลยดีกว่าไม่พูดมากนะฮะ
Deception.
เปิดมาละ
Eight more pieces to go.
<laughs> แม่ ได้หนึ่งชิ้นแล้ว
Are you ready for another nightmare?
เหลืออีกแปดนายพร้อมที่จะเจอกับฝันร้ายอีกครั้งหรือยังล่ะ โอ้ มาถึงขนาดนี้ว่าก็คงพูดไว้ไม่ได้แล้วหรอกฮะ <laughs> นอกจากคำว่าไปต่อ แม่ ไป ผมต้องไปต่อฮะ
Malak has blocked the entrance.
อ่าแย่จัง มาหลัก ได้ตั้งกำแพงกั้นนายไว้
I don't think he likes you very much.
ฉันคิดว่าเขาไม่น่า
You'll need inhuman speed to get past that barrier.
จะชอบขี้หน้า นายเท่าไหร่นะ นายจะต้องมี ความเร็วที่เหนือธรรมชาติเพื่อชนผ่าน
Good thing I'm here to help, huh?
กำแพงนี่ไป
Go to the ring altar. I can unlock the power to boost your speed for brief periods of time.
โชคดีนะ ที่ฉันช่วยนาย ได้ ไปที่แท่งบูชา และฉันจะให้พลังความเร็วที่ทำให้นายวิ่งเร็วได้ในช่วงเวลาหนึ่งสั้นๆ โอเคนะฮะ เราก็จะได้เอ่อ perk boost นะฮะ นี่มาแล้ว speed boost นะฮะ นี่อัพไปเลยสองหลอด
Use it wisely,
แม่
and don't thank me.
ใช้มันดีๆ ว่ะ
We'll work that out.
แล้วก็ไม่ต้องขอบคุณฉันหรอกนะ เอาไว้ค่อยขอบคุณทีหลัง โอเคฮะหนึ่งสองเป็นการเปลี่ยนถ้าผมจำไม่ผิดแล้ว Q กับ E เป็นการใช้นะครับ ตอนนี้เรามี skill อีกแค่อันเดียว เพราะฉะนั้นมันก็ยังไม่จำเป็นต้องกดหนึ่ง สองเปลี่ยนนะฮะ เพราะมันมีแค่ skill เดียวนะครับตอนนี้มาละ Elementary Evil ว้าว
Don't you ever miss your school days?
อะไร กันเนี่ยที่นี่มันโรงเรียนอย่างนั้นเหรอ
After all,
ให้ ตายสิ
it was the last time you were innocent.
ที่นี่มันอาจ จะเป็นที่ที่นายอยู่เป็นครั้งสุดท้ายตอนที่นายมีชีวิตก็ได้
Another barrier.
ด้านหน้ามี กำแพง กั้นนายอยู่
You know what to do.
นายรู้ดีว่าต้องทำยังไง โอเคฮะ อ้าว มาละ เจอกันแล้ว <laughs> แม่ Welcome student ต้อนรับเด็กใหม่งั้นเหรอ
Ooh, a new friend!
ว่าไงเพื่อนใหม่
So exciting!
ฉันว่าตื่นเต้นจังเลย
I heard we might be getting a new student here soon,
ฉันได้ ข่าวว่าเราอาจจะได้นักเรียนใหม่ที่นี่นะ
so I put together this little welcoming party for you.
ฉัน เลยจัดปาร์ตี้ เพื่อรอนายน่ะ
It's really nice to have someone new to play with.
ค่อยยัง ชั่วหน่อย ในที่สุดก็มีเพื่อนใหม่มา เล่นกับฉันด้วย
Don't tell the others.
จะบอกคนอื่นว่า
Pretty boring, really.
อ่าว่าแต่ตอนนี้พวกเขาที่มาก่อนหน้า
But you'll spice things up around here, won't you?
นี้ชอบทำให้ ฉันน่าเบื่อวะนะช่วง หลัง เนี่ยเธอน่าจะ
You can share everything with me.
ทำให้ทุกๆอย่างที่นี่ดูน่าสนใจขึ้น
All your secrets,
และ เราสามารถแบ่งปันทุกอย่างให้กันและกันได้
all your mistakes,
นะ
all your pain.
ทั้งความลับของเธอ และความ ผิดพลาดทั้งหมดของเธอความเจ็บปวดทั้งหมดของเธอ
That's what best friends are for, right?
แหมเพื่อนแท้ก็อย่างนี้ใช่ไหมวะเราต้องทำแบบนี้ What the fuck
Looks like school is back in session.
โอ้ดูเหมือนว่าโรงเรียนกลับมาเปิดแล้วสินะ โอ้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  แม่ <laughs> เขาบอกว่าเขาอยากเป็นเพื่อนกับเราฮะ ว่ายังไงเธอพร้อมหรือยังฉันจะไปหาเธอนะ ไม่ต้องมาหา ไม่ต้องมาหา ถ้าเธอไม่มีใจกูไปวะ <laughs> อยู่ตรงไหนนะเอาชิตมันผมได้ยินเสียงเท่านี้ กลัวหรือเปล่าไม่ต้องกลัวฉันหรอกโอ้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 กูไปแล้วกูไปแล้วอะไรเนี่ยสนุกไหม have fun โอ้ดูจากเสียงหัวเราะมันก็น่าจะสนุกอยู่นะ กูไปแล้วกูออกขัว แม่กูออกขัวนี่ปาดด้วยความรวดเร็วปาดด้วยความรวดเร็วฮะ โอ้โหมันตามหลังมาอืม ไม่ได้แดกบอกเลยไม่ได้แดกอีหนูไม่ได้แดกหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับ อาร์ ไอ พี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ใจเย็นนะ แม่ โอเคฮะตอนนี้เรายังมีสตันอยู่ผมว่าโอเคเลย
An unmarked grave.
โอ้ ฉันว่า หลุมศพของเธอจะต้องไม่มีชื่อแน่ๆเลย
It must
อ้าวเบียส <laughs> ทำไมว่างั้นล่ะ <laughs> ทำไมเจ้าคือว่าจังสันว่า <laughs> แม่ จะได้ยินเสียงนะโอ้ชิต ไม่ไม่อีหนูหนูหนูฝ่าลูก <laughs> แม่ทุกๆคนอยู่ที่นี่อะไรกันเนี่ย แม่โอ้โหผมเห็นมันอยู่ฮะ ตอนนี้มันอยู่ไกลเราอยู่ผมยังชิวๆเออเดินเก็บแบบสบายใจอ่ะนะสบายใจสบายใจ แม่อะไรอ่ะ ไออะไรสักอย่างเมื่อกี้ช่างมันฮะเราไม่สนใจ แม่ <laughs> มันไม่ใช่เนื้อเรื่อง เอ้ยเสียงใกล้มาก โอ้ยมันอยู่ตรงนี้ ยังไงอ่ะ เอ้ยมันมึงมึงจะวนกับกูเหรอยังไงยังไงอีบูอีหนูอีหนูยังไงจ๊ะฮะ <laughs> แม่จะเดินทางไหนบอกดีๆคนเว้นงงคนเว้นงงไปแล้ว แกมันขี้โกงไม่ได้โกงเขาเรียกเหลี่ยมอีหนูเขาเรียกเหลี่ยม <laughs> วิ่งไวเขาเรียกเหลี่ยมอีหนู ไม่โกงครับไม่โกงครับเขาเรียกเหลี่ยม <laughs> แม่แต่มันจะว่าแต่เราโกงนะครับมันวิ่งไวกว่าเราอีกเอาจริงๆถ้าสมมติเรากด spacebar วิ่งเฉยๆเราเราตายนะฮะเท่าที่ผมจำได้มันวิ่งไวมากตัวเนี้ย
There it is.
อะไรอ่ะ
The ring altar will always be found at the heart of each nightmare.
โอเคเขาก็ จะบอกว่า อ่าไอเศษแหวนอ่ะอืมมันจะอยู่ตรงกลางของ map นะครับก็คือตรงกลางใจกลางของฝันร้ายพวกนี้นะครับจากที่ผมอ่านเมื่อกี้ โอเค เสียงมันใกล้มากกว่าเดี๋ยวผมล่อมันเข้ามาก่อนดีกว่า ผมว่ามันอยู่ด้านหน้าแล้วเนี่ยเสียงผมได้ยินแบบชัดเจนเลย Come on แม่หนู แม่หนูคนสวยออกมามะเอออย่างนั้นแหละออกมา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  ถ้าเราเดินเข้าไปเมื่อกี้มุมมันอับนะครับยังไงก็แตก มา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 ขอโทษนะฉันเจอเธอแล้วโอ้ก็ตามมาสิ <laughs> เจอแล้วแต่จับไม่ได้ก็เท่านั้นแหละนี่มันไม่แฟร์เลยโอ้ยมันไม่แฟร์แต่ตอนที่เธอ warp ได้แล้ววะ <laughs> ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวคุณผู้หญิงคนนี้นี้มันวาร์ปได้ด้วยรอเดี๋ยวไม่รอไม่รอกูไปอะกูไปละกูไปละได้ยินเมื่อกี้มันบอกว่า waste นะฮะรอกูไม่รอกูไม่รอกูไม่รอเอ้าติดติดติดไว้อะอ้าว
Tag, you're dead.
มันติดไว้อะเฮ้ยเกมอ๋อคือเมื่อกี้เราเดินไปติดประตูใช่ไหมโอ้คือคือเราเดินไปติดประตูเข้าใจว่าเข้าใจว่าคือประตูโอ้ยพร้อมหรือยังที่จะเจอฝันร้ายฉันจะไปหาเธอนะโอเคโอเคโอเคเอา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 ที่มึงสบายใจเอาที่มึงสบายใจเอาที่กูสบายใจด้วย <laughs> ทุกคนอยู่ที่นี่อืมกระดานมันเขียนนะฮะกระดานช็อก ไอ ซี ยู <laughs> ไม่ต้อง C ได้ไหมแม่
An unmarked grave.
โอ้โห ตรงนี้มี แบบ
It must be hers.
หลุมศพด้วยนะครับแล้วเบียสก็พูดคำเดิมอีกแล้วนะฮะว่าหลุมศพที่ไม่มีป้ายมันอาจจะเป็นของเธอก็ได้ <laughs> มันจะเป็นของเราไปได้ยังไงวะรู้จักคำว่า restart ไหมเอ่ย <laughs> อุ้ยชิ้นหนึ่งอยู่โคตรไกลเลยครับท่านผู้ชมหวังว่าคุณเธอจะไม่ได้อยู่แถวนี้นะขอเหอะอย่าอยู่แถวนี้ไปโอเคไอ้ตรงนี้ต้องวิ่งชนปุ้ง อ้าวหมดแล้ว
That's all of the shards here.
ฮะ ที่นี่มี soul shard แค่นี้แหละแต่มันยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งนะ
But it's only The ring barrier is still active.
เกาะของแหวนมันยัง
There must be more in another part of the school.
ทำงานอยู่
Hurry and find the next zone.
ต้อง ได้ soul shard มากกว่านี้เร็วเข้าวิ่งไปอีกที่หนึ่งของโรงเรียน
There it is.
แม่
The ring altar will always be found at the heart of each nightmare.
โอ้โห นี่นะครับเขาก็จะบอกว่าเนี่ยแท่นบูชาเนี่ยไอ้ที่มันเป็นแท่นบูชาแหวนเนี่ยมันจะอยู่ใจกลางของฝันร้ายนะครับก็คือไอ้ตรงกลางแมปนั่นแหละเมื่อกี้ที่ผมสรุปนะฮะแล้วแม่งก็บ่นให้เรารีบมาอีกฝั่งนะฮะว่าไงมองหน้าทำไมอะ malak ใส่หน้าสักทีไหมหยอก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 ไอ้นี่ก็เลือดร้อนจัง <laughs> โอ้โหหัวเราะด้วยหัวเราะด้วยหัวเราะชอบใจไปวิ่งรอบต้นไม้สักรอบไหมอุ้ยเธอเอาเพื่อนของฉันไปหมดเลยแต่ก็นานมาแล้วนะที่ฉันไม่ได้เล่นกับใครได้นานขนาดเนี้ยแต่ตอนนี้ฉันคงจะเล่นแบบธรรมดากับเธอไม่ได้แล้วสินะฉันคงจะต้องเล่นแบบเอาจริงเอาจังซะหน่อยแล้ว <laughs> What the fuck What the fuck เมื่อกี้คือมึงไม่เอาจริงกับกูเหรอชอบการตกแต่งที่นี่หรือเปล่า
How creative.
โอ้
It's her victim.
อย่าคิด จะหนีเลยในหน้าต่างพวกนี้มันคือเหยื่อของเธอนะก็ที่เห็นตรงหน้าต่างพวกนี้ก็คือแบบพร้อมที่จะเจอฝันร้ายหรือยังฉันก็ไปหาคือที่ทุกคนเห็นฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะครับจากที่ผมได้ยินเบียสพูดเมื่อกี้นะครับเบียสได้บอกว่าโอ้โหเนี่ยไอ้ที่เป็นเป็นเงาแบบเนี้ยมันคือวิญญาณทั้งหมดที่เสร็จอีเด็กอีเด็กคนนี้นะฮะอีเด็กปิ๊ดคนนี้นะฮะคือง่ายๆว่าวิญญาณทุกดวงที่คุณเห็นอยู่ตรงเนี่ยตรงกระจกอะที่มันเคาะๆเมื่อกี้เนี่ยที่เคาะแบบเนี้ยคือดวงวิญญาณที่โดนอะไรเนี่ย
The school has become her dollhouse.
I have ชักแม่งเหอะ อะไรอ่ะฉันรู้สึกถึงมันเดี๋ยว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 แป๊บนึงนะ แม่ก็คือเอาสรุปง่ายๆสั้นๆนะครับว่าวิญญาณที่แพ้ในด่านนี้นะฮะจะเป็นแบบฉากประดับตกแต่งข้างๆหน้าต่างแบบที่เราเห็นเมื่อกี้นะฮะ แม่ซึ่งเราจะไม่เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเราจะไม่เป็นหนึ่งในนั้นใช่เราจะไม่เป็นหนึ่งในนั้นนะครับทุกท่าน แม่ กูปิดประตูรอเลย โอเคเปิดแบบนี้ดิว้ายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้ตกใจโอ้มัน warp ได้ด้วยไอ้เหี้ยมัน blink มัน blink มึงนี่มันไม่แฟร์เลยมึงก็ไม่แฟร์มึง warp ได้ฮัลโหลฮัลโหลแม่ แม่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 เจ้าแม่เจ้ามันตามตูดผม ช้างศึกเว้นไม่เลิกช้างศึกเว้นไม่เลิก โอเคมันหนีละมันหนีละมันหนีละ แหมคิดว่าจะหนีรอดไปได้เหรอเออก็รอดอยู่นี่ไง แม่ โอ้โหเด็ก เด็กเด็กเต็มไปหมดเลยฮะเด็กที่แบบโดนแบบเป็นเหยื่อนะฮะเต็มไปหมดเลย แม่และเราจะไม่เป็นหนึ่งในนั้นผมขอบอกไว้เลยนะฮะ จำได้ว่าแต่ก่อนด่านแบบพวกนี้แม่งเล่นยากมากเลยนะครับกลับมาเล่นอีกทีปรับ easy mode รู้สึกว่ามันเล่นง่ายขึ้นแบบง่ายขึ้นมากแต่ผมก็ยังแพ้เหมือนเดิมนะฮะ อุ้ยเสียงมันใกล้อ่ะนี่ไงนี่ไงมันอยู่นี่กูไปแล้วกูไปแล้วครับ speed boost ว้าย
Don't be scared.
แม่งไอ้
Agatha just likes to play a little rough.
ขออภัยคำหยาบฮะ
<laughs>
ไอ้ตืดโอ้มัน warp ได้ แม่งแม่งอย่าให้กูมี skill blink นะถ้ากูมีเนี่ย พร้อมหรือยังฉันก็จะไปหาเออเออมาเฮ้อะมาเฮ้อะ คือถ้าถ้าโอ้ยถ้าแบบยังไงอะ mission ต่อไปโอ้ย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 คมชัดระดับ โฟร์ เค กูไปแล้วกูไปแล้วอย่าดักนะอีหนูอย่าดักนะขอร้องอะโอเคได้อยู่เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วมาร่วมกับฉันสิ ประมาณแบบจอยนัสเมื่อกี้แบบมาเล่นกับเราสิประมาณนี้นะฮะนี่นี่เรายังไม่เล่นกันอยู่เหรอ <laughs> วิ่งไล่จะกินตับเราอยู่แล้วตอนนี้นี่คือยังไม่เล่นกันอีกเหรอ โอเคตอนนี้สถานการณ์ดูปกตินะครับ เฮ้ยได้ยินเสียงมันเฮ่เมื่อกี้กูไปแล้วสนุกไหมแฮปฟันด้วยนะเว้ยว้าว
You are dead.
เออกูมีพลังวิเศษด้วยวัด checkpoint <laughs> เท่ากับว่าเราเป็นอมตะนะฮะแหมตายเกิดเรื่อยๆถ้าเป็นรอบที่แล้วถ้าผมจำได้ว่าถ้าแบบแบบชีวิตเราหมดอะที่แบบผมเล่นไปเมื่อเวอร์ชั่นเก่าที่ผมเล่นไปในระดับความชัด ทู เค แบบก็สามารถย้อนกลับไปดูกันได้นะฮะอันนั้นผมจำได้ว่าถ้าสมมติแบบผมกด easy อะแล้วถ้าแบบตายอะตายมันก็ยังแบบมันก็เริ่มใหม่มันก็เริ่มใหม่แบบถ้าชีวิตคุณหมดสี่หลอดคือแบบได้มาเก็บสองร้อยใหม่หมดเลยนะฮะ ขี้โกงมึงก็โกงอีดอกมึงมันเหลี่ยมอี อย่า
Agatha wants to play doctor.
แม่งบอกว่าเราเหลี่ยมแต่มึงก็เหลี่ยม พอๆกันอ่ะ
Too bad she's all out of anesthetic.
มึง warp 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 ได้วิ่งไวเออแล้วแล้วเรามีแค่วิ่งไวอย่างเดียวเออเออเหลี่ยมพอๆกันเหลี่ยมพอๆกันลูกเหลี่ยมพอๆกัน โอเคมึงเหลี่ยมพอๆกันเลย <laughs> มึงกับกูเหลี่ยมไม่เหลี่ยมเหลี่ยมพอๆกันอ่ะ <laughs> เหลี่ยมทั้งคู่เหลี่ยมทั้งคู่ โอเคตอนนี้มันกำลังไล่เรา นี่ไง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 มันไล่เราแล้วมันไล่เราแล้วกูไปวะครับกูไปวะครับ มาอยู่วะเว้ย <laughs> โอเคเหลืออีกสิบกว่าอันนะครับแล้ว fast checkpoint ได้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเกมนี้ไม่น่าจะยากกว่านะฮะ แต่ถ้าเป็นด่านโจรสลัดยังไงผมก็ขอพูดได้คำเดียวว่าถึงมึงจะแบบให้ตายเกิดได้หลายรอบผมก็ยังต้องหงุดหงิดเหมือนเดิมนะครับพูดจริง โอเคโอเคตอนนี้ทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่างดูเงียบสงัดนะฮะ
That's the last of the shards.
รู้สึกว่า soul shard เมื่อ กี้จะเป็นชิ้น
Now get to the ring piece before Agatha gets you.
สุดท้ายแล้วนะคราวนี้ วิ่งกลับไปเอา ชิ้นส่วนแหวนก่อนที่สกาต้าจะมาแดกมึงซะอ้าเธอไม่มีวันได้แหวนไปหรอกฉันจะแดกมึง <laughs> ไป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 เธอคลั่งแล้วนะฮะตอนนี้ วิ่ง วิ่ง วิ่งไปเก็บแหวนวิ่งไปเก็บแหวน เอ้ยนี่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 ชิ้นส่วนแหวนนะฮะได้มาแล้วไปนะ ไปเด้อ อ้าวเปิดไม่ได้ อุ้ย ฉันอุตส่าห์ต้อนรับแกอย่างดีนะแถมพยายามทำดีด้วยแต่แกกลับไม่สนใจเลยได้แกไม่อยากเป็นเพื่อนกับฉันใช่ไหม แกแค่มาอยากขโมยของของฉันเท่านั้นใช่ไหม แกมันไอ้คนเลว ตอนนี้แกเจอปัญหาใหญ่แล้วล่ะ แกทำให้พ่อของฉันโมโห แกจบแค่นี้แหละไอ้มนุษย์ เฮียเอาแหวนของฉันคืนมาชิบหายวะชิบหายวะคืนมาซะดีๆซะแล้วฉันจะไปทำให้แกต้องเจ็บปวด
Move faster! Malak!
ไปเร็วเข้ามาหมากำลังตามตัวแก <laughs> คิดที่จะหนีพ่อของฉันเหรอเดี๋ยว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 เมื่อกี้มันบอกนะครับว่าลองวิ่งดูดิมันไม่ได้ช่วยอะไรมึงหรอก อุ้ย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 ฮ่าฮ่าทางตันโดนกับดักชิบหายละเมื่อกี้มันบอกว่า try to run นะฮะก็คือเมื่อกี้ผมรีบแปลไปหน่อย <laughs> นึกว่ามันจะเป็นบทคำพูดเดิมมันไม่ใช่บทเดิมนะฮะ โอเคเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายหน้าโอเคโอเคเดาเดา แม่ malak ก็เวียนเราไม่เลิกเลยนะฮะมันตามตูดเราอยู่ <laughs> แล้วอีกอย่างเลยคือแบบ Pile of Fear แม่งใช้ใส่ malak ไม่ได้ด้วยนะฮะเกมนี้ โอเคไปแล้วนะไปแล้วนะเอาชิดจะไปไหนอย่างนั้นเหรอ แกแกไม่วันหนีไปจากฉันได้หรอก เฮ้ย มันใช้คำว่า friend ด้วยนะฮะ แม่ โอเคเมื่อรอบที่แล้วมันไม่มีแบบนี้นะฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยให้เราวิ่งหนีอ่ะหรืออะไรประตูเปิดไม่ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ทำอะไรโอเคกูเข้าใจแล้วเข้าใจสถานการณ์ทั้งหมดแล้ว <laughs> อยากวิ่งเล่นเหรอได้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 ตราบใดที่นางยังไม่ว้าผมก็ยังสู้ได้นะฮะอุ้ยเชี่ยตามใกล้ตูดเกิน โอเคโอเคโอเค รอฮะรอรอกี่เวฟเนี่ย โอเคโอเคนางมาแล้วนางมาผมก็วิ่งสิฮะ <laughs> ไม่อยู่ให้แดกหรอกฮัลโหล <laughs> กูไม่อยู่กูไม่อยู่บอกเลยผมไม่อยู่ผมไม่อยู่ ชโมชโมชงมิงชโมชโมโอ้แม่งเอามาดักด้วย <laughs> คือกะจะไม่ให้กูเกิดเลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> ลองดูสิอีหนู อุ้ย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 ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ว้ายวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วกูไปแล้วครับ <laughs> โอเคพาพานางวิ่งเล่นสักนิดหนึ่งนะฮะ หมดยังโอเคนางกลับไปบิงอีกรอบนะฮะ ไม่ยากครับไม่ยากครับ เรารู้แล้วว่ามันให้ทำอะไรไม่ยากไม่ยาก โอเคโอเคตอนนี้ทุกอย่างดูจะโอ้ยไม่ไม่ปกติแล้วไม่ปกติแล้วกูไปดีกว่า ไม่ <laughs> ปกติแล้วมันมาฮะ <laughs> โอเคได้อยู่ได้อยู่ เรียบร้อยจบ เอาประตูไม่เปิดเอ้า โอ้พระเจ้ามันยังมีต่ออีกท่านผู้ชมดูดิ โอ้ทำไมจิตใจเกินไปละ <laughs> คือเกมกะจะไม่ให้กูเกิดเลยใช่ไหม ยังไงเนี่ย เร็วเข้าอีหนู อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้ว <laughs> จ้าเอ๋เลยโอ้โหมันใกล้มากใกล้มากโอ้ surround surround โอเคฮะโอเคอุ้ยอุ้ยอุ้ยใกล้มากโอเคนางยังบิงอยู่ฮะ นางยังบิงอยู่ เอ้ยหัวเราะแบบนี้แปลว่ามาแล้วนานไงโอเคถ้าสมมตินางเลิกบิงนางจะหัวเราะแปลกๆนะฮะมันจะหัวเราะแบบ แบบนี้แบบนี้ <laughs> แหม่แบบหัวเราะแบบมีเว่ไหน โอเคกลับไปบิงละ น่าจะรอบสุดท้ายแล้วมั้งเออนี่ไง ประตูเปิดแล้ว แก เปียสออกไปจากห้องฉันนะ ไอ้พวกขี้โกง โอ้ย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 อีหนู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 กูไปแล้วกูไปแล้ว <laughs> หนูข้าง อะไรเนี่ยลูก <laughs> โอ้ยขนาดเรากด easy mode เรายังแตกอะท่านผู้ชม <laughs> เราใช้เวลาไปทั้งหมดแปดนาทีเก้าวินะฮะ โอ้โหสำหรับด่านนี้นะวงเว็บสำหรับด่านนี้นะเล่นกับมันเนี่ย <laughs> สุดยอดสุดยอด แหมมันมีสองโซนนะฮะมันก็รอไปเกือบยี่สิบนาทีไป เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เอาไว้อะ แป๊บนึงนะฮะรอให้มันเขียนให้เสร็จก่อน เธอเกือบอายุเท่ากับเธอเลยอ่ะ น่าจะเป็นลูกสาวนะครับในที่นี้ ความทรงจำมันเริ่มกลับมาหักหลังฉันแล้ว โอ้ยฉันคงจะต้องเดินหน้าต่อไป ฉันก็แค่ต้องเอาชีวิตรอดให้ได้นานกว่านี้ โอ้โอเค โอเค โอเค โอเค
Two down,
ตอนนี้ได้ มาสองชิ้นแล้ว
seven more to go.
เหลืออีกเจ็ด
Want to try for another?
อยากจะลองอีกครั้งไหมล่ะหืม ก็น่าดีนะ โอเคครับแล้วสำหรับคลิปนี้ผมตัดไว้ก่อนนะครับ